วินาทีนี้ประเทศไทยไม่ได้แค่กำลังจะเปลี่ยน แต่กำลังจะทะยาน สู่การเป็นศูนย์กลางเทคโนโลยีแห่งอาเซียนอย่างแท้จริง เมื่อ สาม ผู้นำ depa เอ็น ซี ซี และเมสเซ่แฟรงก์เฟิร์ตผนึกกำลังในปรากฏการณ์เดียวที่รวม สอง สุดยอดอีเวนต์ Thailand Smart City Expo และ Secutech Thailand สองพันยี่สิบห้า
นี่คือภารกิจในการสร้างคุณภาพชีวิตแห่งอนาคต ผ่านสุดยอดนวัตกรรมเมืองอัจฉริยะ ล็อกปฏิทินของคุณไว้ให้พร้อม ห้าถึงเจ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด มาร่วมจารึกประวัติศาสตร์หน้าใหม่พร้อมกัน ณ ศูนย์การประชุมแห่งชาติสิริกิติ์
ไม่ใช่แค่แผนงาน แต่ สามสิบเจ็ด เมืองอัจฉริยะในไทย ได้เกิดขึ้นจริงแล้ว ด้วยเม็ดเงินลงทุน หมื่นหนึ่งพันเก้าร้อย ล้านบาท แต่นี่เป็นเพียงบทแรกเท่านั้น เป้าหมายต่อไป ทะยานสู่ หนึ่งร้อยห้า เมืองอัจฉริยะ ภายในปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบสอง
นี่คือการผนึกกำลังครั้งประวัติศาสตร์ ที่จะปลดล็อกพิมพ์เขียว เมืองที่สมบูรณ์แบบผ่าน แปดร้อย นวัตกรรมล้ำสมัย ที่ซึ่งความสะดวกสบาย ผสานเข้ากับความปลอดภัยขั้นสูงสุด
แต่นี่คือสนามแม่เหล็กที่
This holographic display truly changes how we visualize urban planning.
ดึงดูดสุด ยอดนักคิด ผู้ซื้อ และนักลงทุนจากทั่ว
Absolutely, and the security implications alone are staggering.
โลก กว่า หนึ่งหมื่นห้าพัน ราย เตรียมพบกับแรงกระเพื่อมทางเศรษฐกิจมูลค่ากว่า หนึ่งพันสองร้อย ล้านบาท และเวทีแจ้งเกิดดีลธุรกิจเปลี่ยนโลกที่ประเมินค่าไม่ได้
นี่คือโอกาสของคุณที่จะร่วมเป็นผู้สร้างประวัติศาสตร์ ร่วมปักธงให้ประเทศไทย กลายเป็นศูนย์กลางเมืองอัจฉริยะแห่งอาเซียนอย่างสมบูรณ์ และส่งต่อพิมพ์เขียวแห่งความยั่งยืน ที่จะกำหนดอนาคตของทั้งภูมิภาค